คือคมเท่าละแขว มาลงยูทูบอีกแล้วครับ โอ้ครับว่าได้เสียมานี่แย่เลยเนาะมื้อนี้ครับ พ่อสมานครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกคนนะพ่อสมานเนาะที่เบิ่งคลิปอยู่นะครับ
แมน แมนครับแมนแมน ครับ
มื้อนี้มาเจอพ่อสมานที่ตลาดนัดโคกระบือของเสียสุภาพบรรณฝ่ายนะครับ
ครับ แมนครับตลาดไม้เปิดไม้มื้อเนี่ย
ตลาดใหม่เปิดใหม่เป็นวันอังคารนะครับ
ครับเปิดไม้วันอังคารมื้อนี้เขามาแวะอยู่แถวนี้ก็เขามาแวะรถ
ครับมื้อนี้กับพี่น้องก็มาเป็นกำลังใจเราหลายอยู่นะพ่อสมานเนาะ
โอ้หลายหลายครับ
หลายอยู่ครับนั่นพี่น้องเบิ่งน้ำกันก่อน
รถหลายคันอยู่ งัวก็เต็มรถทุกคน
ครับเป็นตลาดเปิดใหม่มื้อนี้เปิดศักราชใหม่นะครับ
ครับ แมนครับ
เห็นเจ้าของเราเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์หน้าในห้างเพิ่นที่ขึ้นมาหางัวขุนเด้อครับแจ้งข่าวให้พี่น้องในห้อยทั้งเขตบ้านเฮารู้เนาะ
ครับครับ
นัดหน้า
พ่อโต้ง
นัดหน้านัดนี้มันจ่อโพด
เพิ่นราคาที่เพิ่น กินไว้เพิ่นกะไว้ประมาณเท่าไหร่พ่อ
อะไรครับ
ราคางัวขุนที่เพิ่น
20ขึ้นครับ
20
มี
20 ขึ้น10ขึ้น
ขึ้น
10ขึ้นฮอด20กว่า
สองถอย
สองถอยครับ
สองถอย
ถ้าเพื่อพี่น้องไทยบ้านมีงัวนำเนาะเพื่ออยากเอามาขาย มันไม่อยู่นะพ่อเนาะ
ครับมันไม่อยู่
หลายอย่างก็ยังพันพร้อมนะครับปกติเจ้าของเพิ่นก็ว่าอนาคตนี่เพิ่นที่เป็นงัวลงพื้นได้ครับนะ
ครับ ครับ
เพื่อพี่น้องมาซื้อได้สบายใจเนาะได้เห็นทุกอย่าง
ครับ
นะครับตอนนี้มันไม่อยู่ พ่อสมานได้ยังมาแน่มื้อนะครับ
ในหัวแม่ลูกแล้วก็หัวหนุ่มหัวสาวครับ
ในงัวสาวมาสองสาว
ครับ แม่นหัวสาวหัวหนุ่ม
อันนี้งัวนุ่มนะพ่อเนาะ
ปูน้อย ครับครับหัวปูน้อยครับตัว
ตัวทั้งในนี่เป็นงัวผู้น้อย
ครับตัวนี้เป็นหัวสาว
ท่านพ่อปีหรือยังพ่อสองตัวนะ
มันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
หลายเท่าไหร่พ่อใช่นะ
แล้วหมื่นกว่านี่แหละครับนะหมื่นตัวนั้นก็13,000ตัวผู้
บักหลาใน13,000
แม่นตัวแม่สาวนี่ก็15,500
15,500อันนี้อีหลานี่เป็นเครื่องพา
ครับ แม่นครับแม่น
ครับส่วนนี้ที่เป็นแม่นั่นนี่เป็นแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
มามัน อันนี้เป็นแม่ลูกครับ หัวลูก
ประวัติเขามีบอกครับลูกนะ
แรก
เป็นบักหลาน้อย
ประวัติมันนั่นถ้าพ่อกับบ้านอะตัวนี้ครับ
แต่ว่าแดงดีนะพ่อเนาะ
แม่นแดงดีแต่ว่าพ่อมันก็แดงดีพ่อมันก็เลียดดีเติบอยู่เขาก็ว่าเลียดร้อย
ได้จากเดือนแล้วพ่อสมานชุดนะ บักหลานะ
บักลานี่มันประมาณ5 เดือนแล้วครับ
แม่เขาผสมหรือยังที่ไหนครับ
เอ้าจากแต่เรื่องบ่ได้ถามเขา
เป็นน้ำเข้ามาดิพ่อ
แต่ว่ามันก็สิสมควรนี่ผสมแล้วล่ะ
เอาประสบการณ์พ่อโต้งกับพ่อสมานว่าเขาที่พานลูกจากตัวแล้วนะ แม่เขานะ
สองตัวครับ
เขาก็ว่าบ่ถึงเขาก็ว่าลูกแรกเลยมันเขา
ที่
บ่ค่า
มันนั่นซื่อ
ลูก สองค่าท่องอ่ะ
แม่นลูกสองข้าท้อง
สองขาท้อง
ครับตัวนี้เป็นลูกแรกแล้ว
ครับแต่หน้าตาแล้วก็ดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าได้พ่อสมานครบนะครับนะ
อ๋อผมว่าอยากได้ยัก40,000นี่แหละครับคิดว่า
เป็นบ่ขั้นไกลบ่ไกลอะไรก็ไปส่งให้พี่น้องนะพ่อเนาะ
ห้องไว้ แม่นครับได้ครับ ก็ดี กันถ้าอยู่นั่นก็ที่ ลดให้อยู่
หน้าตาแล้วก็สวยดี
พอเลย ครับ
ครับ
ตาดี
มี
แดงหนังดี
รถ รับส่งบริการ
มีครับรถรับส่งบริการมีเจ้าของตลาดนัดเพิ่น
เครื่องดำยังดีพุ่นวะเนี่ยพ่อ
แม่นครับ ปีขวบปีซับ
โอ้ เพื่อพี่น้องบ้านไก่เนาะ
ครับ
ว่าอยากได้กับเพิ่นมี
มันก็เป็นตัวแน่นตัวหนาดีเถอะพี่ดอกแม่ก็ได้แม่ตัวหนังดีอยู่
ส่งให้เด้อครับ ท้ายแล้วก็ดีอยู่
ครับถ่ายก็ดีหนัง
นะครับ ส่วนหลาน้อยสองตัวนี้ก็เอาไปคุณเอาไปเลี้ยงเด้อครับเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เนี่ย
หลาน้อย10,000 กว่าบาท
น้อยนะตัวผู้ครับ
นางนี่ก็10,000กว่าบาท
ครับมันตัวแบบ
มาพ่อสมานเบอร์โทรศัพท์ครับ
มันนั่นไปลักกินนมเขายีดหลาน้อยเนี่ยก็เลยผูกไว้
ตี เบอร์พ่อสมานนะครับเรามาจากบ้านข่าวได้พ่อสมานนะครับ 0972389252นะพ่อเนาะ
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งก็0967573435
ครับเบอร์นี้มีไลน์ครับ
มีไลน์
ครับเบอร์นี้มีไลน์
พูดคุยแชทกันได้นะครับ มื้อนี้ก็ให้หมานะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับเจ้าของตลาดนะครับเนาะเสี่ยสุภาพนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับห้อยดวนเสี่ยมาศครับมีโอกาสมาเยี่ยมเสี่ยสุภาพเราเปิดตลาดใหม่นะครับเอาเสี่ยแนะนำแนวสถานที่อยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ อยู่ถนนสายชัยภูมิตาดโตนนะครับก่อนที่ถึงราชภัฏ
ครับ
นะครับก็ห่างจากตัวเมืองเลยสี่แยกไฟแดง
ครับ
ประมาณ4 กิโลครับถ้าจากตัวเมืองมานี่ก็อยู่ที่12
ครับ
กิโลครับจากตัวเมืองมา
เปิดทุกวันอังคารนะครับนะอังคารครับผมสถานที่เรากว้างขวางดี
ทุกวันอังคารครับ
นัดเดียวมันบอกครับนัดเดียวที
อยู่ครับ
นัดเดียวครับ
นัดเดียวช่วงแรกนัดเดียวก็เนาะเสียเนาะ เห็นเสียเว่ากับพี่น้องในห้อยน้ำกันว่าหันว่าสัปดาห์หน้าว่างเนี่ยนะครับมีข่าวดี
สัปดาห์หน้านี่คือพ่อค้าคนกลางอยู่ทางเมืองเพชรครับเพิ่นสีมาแต่มื้อนี้
ครับ
มันบ่ทันตอนแรกเขาบอกว่าวันอาทิตย์นะครับพอวันอาทิตย์ปุ๊บเขาฮอเปลี่ยนเป็นวันอังคารบ่ทันเพิ่นก็เลยไปทางยโสธรก่อนนะครับโดยที่ เป็นอังคารหน้าเขาจะลงมา
หลักๆแล้วเพิ่นที่มาเน้นหางัวอยู่ไหนครับไอ้ในห้างทั้งภาคกลางอะ
พวกงัวขุนครับ
นกขุน
งัวขุนครับงัวขุน
เพิ่นตั้งเกณฑ์ไว้บอกครับว่าจังไดเพื่อพี่น้องในห้างเฮาในห้อยเฮาที่ได้จัดเตรียมไว้รอ
ก็สิเป็นร้อยประมาณปีกว่าๆนะเพิ่นมา
ประมาณนั้น
ครับ
120,000ขึ้นต่ำสอง
ก็สองคืนแน่แล้วก็สองถอย
ตาม
ราคา
คุณภาพเนาะเสียเนาะครับเอาเพื่อพี่น้องเพื่ออยากมาใช้บริการหรือว่าเพิ่นมาบ่ถูก เสียเบอร์ติดต่อนะครับ ครับ
083-365-4960 ครับ
เสียสุภาพเนาะครับเนาะครับ
ครับนี่ละก็ให้ดูนี่ละบัดดี้กันนะครับหมู่พวกกันสมัยเรียนหนังสือร่วมกันนะครับเจ้าของตลาดนัดหนองบัวขาว
อ๋อเสียดุลเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านข่าวนะครับเนาะเสีย
ครับผม
มาเลยครับมาเลยตำบลนาฝายในเจ้าของตลาดนัดชัว
สุภาพ ครับ
ที่รองรับเลย
เลี้ยงดีพร้อมที่รองรับ
มื้อ นี้พูดถึงกับพี่น้องมันเปิดตลาดใหม่เนาะเสียเนาะ
ครับผม
มื้อนี้พูดถึงกับพี่น้องก็มา เป็นกำลังใจให้เราหลายเลยครับมื้อนี้เนาะ สำคัญคือมักวิวเนาะบรรยากาศนี่ได้เลยนะครับเนาะภูเขาอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับ วิวดีพร้อม
ขึ้นไปน้อยนึงถึงราชภัฏ
วิวสวยงามพร้อมนะครับ เสียสุภาพก็ให้เจริญรุ่งเรืองแห่งปังเด้อเสียเด้อ
สาธุครับพัฒนาครับ
ครับผมอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับ
ไม่เท่าไหร่
อันนี้ของเสี่ยมาดได้ครับนะ
ครับผม
โอ้ได้มาตัวใหญ่แท้
ครับ
สมฉายาแล้วเนาะเสี่ยมาดเรามาของใหญ่เนาะเสี่ยมาดเนาะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำน่ะ
ครับเสี่ยมาดนี่ ท่านได้ผสมให้เราหรือยัง
อันนี้ผสมแล้วครับเนี่ยผสมแล้ว
ผสมได้เท่าไหร่ครับ
ได้อยู่ประมาณ บ้านได้ครบรอบหรอครับ
ผสม
เพิ่งผสม
ผสมผู้ใดให้เราเสี่ยมาด
เดี๋ยวนะ
ตัวใหญ่แท้ ไล่เขาด้วยครับนะ ไล่เขา
แม่เบิ่งดู
ฟอดคุณด้วยเนี่ยครับ
ครับผม
ผ่านรอบหรือยังเสี่ยมาด
ยังครับยังครับ
ครับ
ครับเราเพิ่งจะขายมัน
ไอ้เสี่ยมาดที่ถามว่าอีหลานี่มีประวัติว่าเขาเป็นลูกผู้ใดเพราะ
ตัวนี้บ่ฮู้ประวัตินะครับ
บ่ได้สืบมา
ครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้เด้อครับนะที่บ่ร้อยบัก60พุ่นบ่เสี่ยมาดนะ
160บวกครับ
หางลากพื้นพุ่นเด้อครับเนี่ย
บอกว่าเป็นตัวแม่แดงครึ่งนี่
สาวทองเล็กเนาะเสี่ยมาดเนาะ
แม่นครับ ไล่ตำหนิติโคลน
ได้ รอบมุ้งพัน
เครื่องดำนะครับ เสี่ยมาดว่าเท่าไหร่ครับ ราคา
ตัวไหนครับ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่เปิดไป55,000ครับ
55,000ล้มทรง
น้องตัว
ส่วนหลาน้อยตัวนั้นเด้
ลาน้อยเปิดไว้
เขาผิดกินอีหลาน้อยนี่เป็นงัวบ้าน
ๆครับผม
บ้าน
มันบ่ให้หรอกครับแต่มันขึ้นรถมันเป็นนิสัยแบบนี้งัวตัวนี้ ครับแต่คันลงรถนี่
ปกติ
ครับปกติจูงได้ลามได้
หลาน้อยเท่าไหร่ก็เสียมาดนะ
สองครับสอง
สองถ้วนนะ
ครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้เบิดมือยังครับ
ครับครับครับ ก็ให้น้ำมนต์จะเศร้าเลย
มันเนาะ
เอาสามารถเบอร์โทรศัพท์
09
ครับ
505 2696ครับ
พี่น้องอยากได้หัวไปเลี้ยงนะครับของเสียมาดเนี่ยใช่เลยหัวใหญ่นะเสียมาดเนาะ เราผสมออกฟอร์ดไว้ให้แล้ว <laughs> หัวให้น้ำมนต์พ่อว่างั้นนะ <laughs> ครับมันมาได้สามารถเนี่ยเอาเซตออกครับ
4,500
เป็นได้พ่ออีหลาน้อยตัวเนี้ยพอพานบ่เราเปิด20,000
เราพัน
ตัวนั้นตัวใหญ่เท่านั้นพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องเพื่อไปเลี้ยง มื้อนี้ตลาดเปิดมาเยอะเด้อครับมื้อน่ะหลายอย่างยังบ่พร้อมก็เลยบ่ได้เอาหัวลง
ผ่านอยู่หรอกเบิ่งด้วย
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหัวของเสี่ยดุลน้ำกันนะครับเราได้มาให้พี่น้องทั้งนี้เบิ่งอยู่อันนี้เป็นแม่ลูกหรือเป็นยังไงนะเสี่ยดุล
บ่ครับมันเป็นโตไฟโตมันครับ
แยกเดียวเลยเนาะ
แยกเดียวเลย
ส่วนบักลานี่คือเดี๋ยวไปคุณ
บักลานี่เอาไปคุณครับนี่
ไปคุณนะครับมื้อนี้ยังบ่หลายๆอย่างยังบ่สะดวกนะครับตลาดเปิดใหม่อยู่ ก็เลยยังบ่ได้ลงรถเนาะมื้อนี้เสี่ยเนาะ
ครับ
บักลานี่ว่าเท่าใดเสี่ย
ห้องไว้17,000ครับ
ราคาต่อได้เนาะ
ครับราคาต่อได้อยู่
เนี่ยหนังดีเด้อนะพี่น้องเอาไปธุระปะปัง นางใหญ่ได้เสียดุล
นางไงนั่นห้องไว้28ครับทับได้2 เดือนกว่าแล้วครับทับบามัน
ผสมผู้ใดให้เราครับบราห์มันนะ
ผสมตัวแท้ครับ
โอ้ขมตัว
ครับ
ผ่านจากตัวแล้วครับผ่านลูก
ผ่านตัวเดียวครับตัวสองขาทอง
ทางขาทองแล้วสูงเกือบท่วมกระบะจ้ะเนาะ
ครับ
ดินบ่150ขึ้นเพราะบ่เสียดุลน่ะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เนาะ แต่เบื้องหลังเขาเบื้องหน้าเนี่ย รับประกันทุกอย่างเนาะเสียเนาะ
ครับรับประกันครับ ทุกถอนท้องรับประกันพ้องครับ
หนาดีของเราอยู่ ไปส่งให้ได้พร้อมบ่ครับไปส่งให้ได้พร้อมเนาะ
บ่ได้ห้องหลาย ถ้าบ่ไกลก็ส่งได้ครับ
ครับ
ถ้าไกลก็ซอยค่ารถกันเนาะครับ
เพราะว่าเรามีรถบริการอยู่นะครับ
ครับผม
เสียเบอร์ติดต่อครับ
0611850037
เสียดุลนะครับเด้อนะครับมื้อนี้มาเจอเราอยู่ตลาดเปิดใหม่เนาะมาให้กำลังใจกัน
ครับ ส่วนมากผมที่ขายเอาซื้อเสียงไว้ก่อนครับบ่กำไรดอก
วางสั้นละ
งวดลุ้นคอยที่เอากำไรครับ
<laughs> เป็นบ่ครับ
<laughs> ครับ
เอามื้อนี้ก็มาเสียดุล
ครับผม
มื้อนี้พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันหลายอยู่
ครับครับ
ค่าพัน ต่อกันก็สิรุดค่ารถค่าเรือให้อยู่
มันให้เต้านมแล้ว
จับมา กินไปบ่เป็นราคานี่แล้วลูกตัวแม่ซ้ำเนาะ ดีตัวนมดีโอ้ยลูกแรกครับ ไอ้เท่าไรผสมเท่าไร
พ่อตุ้งครับ
ครับผม
สวัสดีตอนเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้หัวโล้นมาหนึ่งตัว
ครับ
นะครับ ไอสถานที่ยังไม่ได้เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ลงรถได้ครับมื้อน่ะแจ้งข่าวพี่น้อง ทางบ้านได้รู้นำกัน ไอ้พ่อตุ้งเขาท้องหรือยังครับเนี่ย
ท้องแล้วครับ
ได้จากเดือนแล้วคุณพ่อ
5 เดือนแล้วครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกกันบ่ครับ
ท้องแรกครับ
ท้องแรก
บามันหัวล้น
มันหัวโล้น แต่ว่าสีขาวแต่ว่าหน้าตาแล้วก็สวยอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องอยากได้หัวขาวนะครับ หางเล็กหางยาวหรือพ่อตรงนะ
ครับ
เครื่องนี่ที่ออกเป็นสไตล์ผ้านะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อโต้งผมที่ถามมองว่าได้นะ
ครับผม
ราคาครับ
ราคาผมห้องผมว่าไว้33นะครับ
33นี่ไปส่งให้เนาะพ่อโต้งเนาะ
ครับผม
กันบ่ไกลหลายไปส่งให้เลยครับเด้อ
รถมีบริการครับ
100 กิโล100 กิโลขึ้นได้บ่พ่อเอ้าตื้อมาอีกหน่อย
เนี่ย
100 กิโลเท่าไหร่150พอได้บ่
ได้ครับ
ได้เนาะ100 กิโล150 กิโลพอได้เด้อครับเด้อ ครับ33แล้วคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อพ่อโต้ง
090
ครับ
295 8237
พ่อโต้งบ้านกกบก
ครับ ครับผม
ผสมผู้ใดก็พ่อผสมบักอีหยัง
ผสมบักอย่างว่าเนี่ยใบทับก็มีผมแต่มันลืมออกมาเนี่ย
แต่ว่าผสมใบผสมหลอดนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับได้เท่าไหร่ก็จากเดือนก็พ่อ
5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนการันตีท้อง
ครับการันตีว่า บ่มีเอาขึ้นมา
บ่มีไปล่วงไปเบิ้งให้หมอเช็คครับว่าท้องการันตีคืน
ครับ ครับผม
ครับอ่ะ
ไปทุกขึ้นเอง
พ่อโต้งไปทุกเอาเองนะครับเด้อเอาพี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงไปโทรหาพ่อโต้งครับ
ครับ ครับ
หางลึกหางยาวดี ห้อยจ้อยสวัสดีนะครับ
ครับผม
มื้อนี้มา ร่วมตลาดใหม่นะเพิ่นห้อยจ้อยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ได้งัวขุนมันงัวสาวด้วยนะครับ
ครับงัวสาวครับ
งัวสาวมาหนึ่งตัวนะครับ
พร้อมผสมแล้วครับนี่ไปเลี้ยงให้เราอิ่ม เราเต็มก็ดีจักหน่อย
ครับ เป็นงัวบ้านๆนะครับเนาะ
ครับ
ครับบ้านๆ เครื่องดำดีของเราอยู่ด้านหลังห้อยจ้อย
ครับผม
เครื่องดำดีอยู่
ครับหางเรียบ
แข้งขาดีบนห้อยจ้อยเนาะ
ครับแข้งขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับ
ห่างก็บ่ได้มีตำหนิตีโคนหรอกว่าติ
ครับมีบาดแผลนิดหน่อยคือการขึ้นรถครับกระทบกระแทก
นี่คือรถ ครับรถเล่นรถอย่างเด้อครับนะ หักน้ำเลี้ยงอย่าขาดนิดนึงเนาะ
ครับผมเพิ่นซื้อมาจากหม่องที่ว่าเพิ่นเลี้ยงก็ค่อนข้างที่อัตคัดหน่อยหนึง
ครับ 100% ก็ที่ขาดจากประมาณจาก90อยู่ดอกครับเอ้ยขาดอยู่ดอกจาก
ครับ
10% ว่าผิด
ครับ
ได้อยู่ดอก 90%
แต่ว่างัวบ่เก็บไข้ได้ป่วยครับงัวไข้ขาดหญ้าครับ
ครับห้อยจ้อยเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้19,500ครับ
ต่อรองได้
ครับผม บ่ไก่ส่งฟรีครับ
บ่ไก่ส่งฟรีได้ครับเด้อนะครับ
ครับผม
เพื่อพี่น้องอยากไปเลี้ยงห้อยจ้อยฝนกำลังตกบ้านเฮาหญ้ากำลังขึ้นเบอร์ติดต่อครับ
แม่นครับ 093
ครับ
428 2030ครับผม
ห้อยจ้อยเรามาจากบ้านข่าวเลยครับเด้อ
ครับบ้านข่าวเฮานี่แหละครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเรา
ครับ
นะครับ
ครับผม
มื้อนี้มาเป็นกำลังใจนำกันห้อยจ้อยเนาะ
ครับมาร่วมเปิดตลาดครับ
มาร่วมเปิดตลาดนำกัน ก็ถือว่าพี่น้องมื้อนี้มาให้กำลังใจกันหลายเนาะห้อยจ้อยเนาะ
ครับผมครับก็ชุมชนใกล้ๆเคียงกันแหละครับกัน
ในห้อยก็ได้ ครับ
ในห้างข้างหนองบัวขาวคนก็มาครับ
ครับคนก็มาแล้วครับพี่น้องก็มาเบิ่งหลายอยู่มื้อเช้าหน่อยครับพี่น้องไทยบ้านก็ได้ ห้อยจ้อยก็เห็นหมาน
ครับผม
พี่น้องจะได้ค่อยโทรหาห้อยจ้อยครับผม
สันก้อนพอดีนะ ดึงหลังเลย
พอดีงัวในห้อยมัน ตกรถครับ เพิ่นกำลังที่คล้องขึ้นรถ หัวพอมามันตกรถครับว่าน้อย เราบ่มีเชือกผูกไว้เลยที่คล้องขึ้นรถ <laughs> ไปที่เสียนเขากันเนาะ ระวัง <laughs> ระวังเสียมาดกับห้อยต้นนะไปที่เสียนเขากันครับ
โอ้ยเดี๋ยวข้าวมาเปิดในรถก่อน ข้าวมันอ่อน ลองเบิ่งเอา
เอาแค่กันจามแม่ เอาพึ่งไม่เห็นมาจะแก้กับไฟ
เอาเสียกไอ้มัด มัดเอาเสียกครับพี่เอาใส่ไม้น่ะ
เอาพึ่งไว้ก่อนจะให้มันเดิน
เอา
น้อยเดียวเนี้ย มา ที่เข่าอยู่เนี่ย
เวลานิ่งๆหลายนิ่งๆเด้อไป ได้กลับบ้าน
ถึงไม่เดี๋ยวนะเป็นเดี๋ยวเอาข้าว
คนนี้ได้เป็นตาแหล่แล้วแต่เพิ่ง เห็นมองไป
โอ้เสียมาดแม่นครับโอ้เก่งเก่งเก่งเสียมาดอ่ะ ตบมือเราแนว <laughs> สู้แห้งว่าไหวบ่เสีย เก่งที่ละเสียมาด ไปเก่งทุกอย่างนะครับ ข้อหัวก็เก่งเนาะ
ผู้สาวเก่งกว่านี้
โอ้ยเก่งทุกอย่างครับสมซื่อเลย
สมมาตรดีวะดิ
เอ้ยครับเก่ง
หัวแล้วอะไรพ่อน่ะ
ระวังมันหลุดบอกเสียมาดหลุดหัวปะครับ พี่น้องในห้อยเพิ่นก็ซอยกัน เพราะว่าหัวเป็นหัวพ่อม้านะครับผู้เฒ่า มันหลุดลดลง
พอแล้วพอแล้ว มันไม่ได้ นั่นกันเนาะ
ระวังมือด้วยครับ คือคมเท่าละแขว
มาลงยูทูบอีกแล้วครับ
พวกเขาบ่ได้เสียมานี่แย่เลยเนาะมื้อนี้ครับ
ดังอีกแล้วบ้านเจ้าเอามาเข้าไทยอ่ะช่วยเหลือ
กัน
โอ้ดังอีก
เอาเข้ามาเข้ามา
พี่น้องไทยบ้านพี่น้องนายห้อยมาเป็นกำลังใจกันได้หมดนะครับมาหลายอยู่เนาะ นี่นายห้อยจอยมาจาก หนองบัวระเวนะห้อยจอยเนาะ
ครับผม
วันนี้มาแสดงความยินดีกับเสี่ยเราเสี่ยสุภาพครับ อันนี้ก็พ่อห้อยอาวุโส ครับ มาหลายกันอยู่กันอยู่มื้อน่ะ
เราไปบ้านเขาเนี่ยเราก็อยู่บ้านนี้ไปบ้านอยู่บ้าน
พ่อมาก็มานะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ มาแสดงความยินดีกับเสี่ยสุภาพเปิดตลาดใหม่นะพ่อเนาะครับ พ่ออันนี้พ่อคำไม้ด้วยครับนี่
ครับ
มาจากบ้านข่าวนะพ่อเนาะบ้านข่าว ครับ
ตำบลผู้เล่นคาตำบลผู้เล่นคา
พ่อพงมาจากบ้านหนองบัวขาวนี่ตำบลชีร้องอำเภอเมืองครับอันนี้เสียวัด วัดดินแดง ครับ มาหลายอยู่มื้อน่ะอันนี้พ่อ
ไล่จิมกับไก่กันครับพี่แดงกันเลียพูดเฮ้ยคนละทีบเว้ย
อันนี้พ่อเลยเอาบัดดีพี่น้องทั่วโลก
กำลังเฮ็ดอยู่กำลังเฮ็ดอยู่
ครับมื้อนี้เปิดตลาดมื้อแรกนะพ่อเนาะ
ไปจัดการนะวันนี้
ความยินดีกับเสียสุภาพนะครับให้ตลาดเราเจริญรุ่งเรืองนะพ่อเนาะ
ครับอยู่แล้วก็กลับบ้าน
หลายอยู่มื้อนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ